สวัสดีครับวันนี้สบายสบายสไตล์เชวงเรือโบราณนะครับวันนี้ห่างหายในการตอบคำถามของพี่น้องที่ได้สอบถามเข้ามาในข้อความของผมนะครับ คุณเชวงครับพวกตะแกรงช่องแสงใช้อะไรทำครับ พี่น้องได้ถามเข้ามาในเนื้อความประมาณนี้นะครับพวกอุปกรณ์ตะแกรงช่องแสงบนดาดฟ้าเรือจะมีขั้นตอนการผ่าไม้ที่ค่อนข้างต้องเน้นความละเอียดเพื่อให้ได้ชิ้นไม้ที่บางแล้วไม่แตก จึงจำเป็นต้องเลือกใบเลื่อยวงเดือนที่ดีที่มีคุณภาพทนทานต่อความร้อนในการเสียดสีได้ดี เมื่อนำใบเลื่อยวงเดือนที่ดีที่มีคุณภาพมาตัดไม้จะได้ไม้ที่ตัดออกมาแล้วไม่เสียหาย ให้สังเกตแบรนด์ของผมแบรนด์เชวงเรือโบราณที่ได้ผลิตเรือออกมาอย่างสวยงามอลังการงานสร้างจนได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ผลิตที่ดีที่สุดติด1 ใน 10ของโลก ฉะนั้นการเลือกเครื่องมือที่นำมาผลิตเรือที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในกระบวนการผลิต เชวงเรือโบราณจึงเลือกใบเลื่อยวงเดือนตามงกุฎที่มีชื่อเสียงมานาน มาใช้ในงานไม้ของเชวงเรือโบราณเพื่อให้ได้เนื้องานที่ดีที่สุด หากพี่น้องช่างฝีมือเกี่ยวกับงานไม้สนใจในคุณภาพของใบเลื่อยวงเดือนตามงกุฎก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์นี้ฝากกดติดตามช่อง Chaweng ShipModel ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ